อืม แต่นี่ แต่ว่าดิ้น
ตัวนก
ดิ้นดิ้นแท้ๆ เอาไปขังไว้ก่อน
ตัวนกหลิวครับ วันนี้
อืม อืม โอ้ พอไปหาอยู่นกทั้งนั้นเนาะ แต่ว่า แต่ว่าไอ้ตัวคาล้มนะกูว่ากูได้มันแล้วล่ะจวนเพราะว่าเมื่อวานกูไปใส่จนคำเลย มิด คือจิแมนอยู่เออมันคู่กันเด็ดจวน เอาใส่กรงเดียวกันไว้ไอ้อึ้งน่ะ แม่ยัดบอกว่าเนี่ย เราไปต้อนกใดนกไม้มาอึ้งไป อืม
วันคงอะเนาะ
มันมันมันจะมีตัวสู้แหละถ้า